สิบสิบถาดจัดมา
ที่หนึ่ง
สเต็กเป็ดเธอสิบ
จริงเหรอ จริงเหรอ
จ่ายเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทต่อคน แดกได้หมดนี่เลยครับผม นี่
โคตรเยอะ คุณหอม อร่อยทุกตัว
มา
อย่าไป เฮ้ย
นี่เครื่องติดแล้วนะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับช่องนักกล้ามหมื่นแคลครับ
ครับ Nat Vs Food ครับ
แล้วก็
บาร์ก Butcher Factory ครับผม
อ่า Butcher Factory ตอนนี้คือเปลี่ยนมาเป็น à la carte บุฟเฟ่แล้ว
ไอ้ยาไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบรนด์ใหม่ของเราเลยชื่อ
ซึ่ง
Gentle Butcher เราเปิดร้านเนี้ยมาเพื่อเป็นทั้ง
อ่า
à la carte แล้วก็บุฟเฟ่เป็นคนละแบรนด์กัน
ในเมื่อคุณจะทำเป็นบุฟเฟ่ด้วย
อืม
วันนี้คือผมเอาจานแนทมา
เอามาคือมาให้ทดลองว่า
มา ทดลองก่อน
ว่าผมพร้อมจะเปิดแล้วหรือยังใช่ไหมโอเค
ใช่ว่าคุณพร้อมหรือยัง คือถ้าเกิดว่า
โอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
คือคุณราคาเท่าไหร่นะ
หนึ่งหกเก้าศูนย์
อ่ะหนึ่งหกเก้าศูนย์
ตัวนี้ที่จะให้กินวันนี้
หนึ่งหกเก้าศูนย์ไม่อั้นเลยเหรอพี่
อ่ะคือ
ไม่อั้นเลยครับแล้วก็มาสองคนผมแถมโทมาฮอกอีกหนึ่งชิ้นเป็นโทมาฮอก
จำกัดเวลา
dry aged ด้วยนะไม่ใช่โทมาฮอกธรรมดา
ไม่อั้นจริงๆใช่ไหมพี่
อ่ะ
ไม่อั้นจริงๆครับ
พี่ไม่เปลี่ยนใจใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนครับ
คุณผ่านแนทได้
อ่า
คุณเปิดบุฟเฟ่ได้เลยแนทบอกว่าถ้าเกิดว่าผ่านแนทได้คือร้อยคน
ได้สบายเลย
คุณ
ก็ได้
คุณก็บอกเขาไปว่าที่ผ่านมาแบบเนี้ย เขาก็ unfriend ไปกี่คนแล้วการที่พาผมไปเนี่ย
ก็เยอะนะ ก็เยอะนะ อันนี้อันนี้เราอยู่กันที่ตึกโคนอสนะครับผม แล้วก็ Gentle Butcher จะอยู่ชั้น G
ก็จริงๆแล้วอ่ะจริงๆร้านเรามันเป็น à la carte
ครับ
แต่พอเรามาทำเป็นบุฟเฟ่ต์มันก็คือสามารถสั่งทุกเมนู
อืม
ในจาน à la carte ของเราได้หมดเลย
จริงเหรอพี่คือทั้งทั้งเล่มเลย
นะครับใช่ครับทุกจาน ทั้งเล่มเลย
คือบุฟเฟ่
ใช่ครับได้หมดแล้วก็
งั้นก็เอามาทั้งเล่มเลยพี่ไม่ดูแล้ว
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องดูแล้ว
หยอกเล่นพี่
สองเล่มเล่มหนึ่งแม่งสั่งให้หมดพวกนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อเมนูพวก appetizer นะครับแล้วก็จะมีพวกเอ่อ
โอ้ดูดิ เชี่ยเขาพา
ข้าวผัดมันเนื้อนะครับพาสต้านะฮะซึ่งข้าวผัดมันเนื้อเนี่ยมันเป็นตัวแบบเราเรียกว่าตัวสร้างชื่อของเราเลยนะฮะว่า
Signature
อืม
คนจะชอบกันเยอะมากเนี่ยพาสต้าก็มีให้เลือกเป็นสิบตัว steak platter ตัวนี้ก็คือจะเป็นรวมเนื้อสี่ส่วนนะครับ
โอ้ยอันนี้คือชุดหนึ่งคือพันเก้าร้อย
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบใช่ครับ
ผมจ่ายพันหก
ใช่จะสั่งได้กี่จานก็ได้
โอ้ผมสั่งสิบสิบก็หมื่นเก้านะพี่
เอามาสิบจานเลยไหม ใช่หมดสิบหรือหมื่นเก้า
ไม่อั้นใช่ไหมพี่
ไม่อันไม่อันไม่อันจริงๆ
เดี๋ยวตกครับ ตกอย่างเต็มที่ครับมันเต็มที่
เต็มที่ครับ
แกะแกะด้วยนะ
แกะ
เออไอแกะแกะแม่งอร่อยมากแกะ
แหลมแหลกเราก็ไม่อันเหมือนกันใช่
อื ม
ที่นี่เขาใช้เป็นแกะแกะเด็ก
แกะเด็ก
แกเด็กงั้น
แต่นี่แกะแดด
เรา
พร้อมนะ
โอ้ยเอาเอานี้หนึ่งครับพี่ beef tartare แล้วก็คัตสึเนื้อล่องซี่โครงครับ
ทาท่าหนึ่งครับ ซุปกุ้งซุปกุ้งอร่อยมาก
ซุปครีมกุ้งสองครับสอง
ซุปกุ้งสอง
ทัฟเฟิลโอ้ทัฟเฟิลสอง
เออชอบแฟงแฟงอร่อย
แฟงอร่อย
สองครับ
แฟงสองครับเพิ่มมาเป็นเนื้อ
สปาเกตตี้เอาอะไรเพิ่มอ่านี่ก็ได้ฮะ
เพสโต้
เพสโต้เพิ่มหนึ่งครับ
แล้วก็อันนี้ด้วยก็ได้ครับ
คาโบบูชีส
คาโบอันนี้แพงอันนี้แพง
ซี่โครงซี่โครง
ซี่โครงสองครับพี่ซี่โครงสอง
นี้
ซี่โครงสอง
เอาเอาเอาหนึ่ง
อันนี้อันนี้มันหนึ่ง
เอาสตูสตูลิ้นหนึ่งครับ
เอาหนึ่งครับ อ่าเล่มนี้หมดไปแล้ว
อันนี้มาไปแล้ว
นี่เล่มนี้เลยเอาให้หนักเลยผมบอกเลย อันเนี้ยพี่ สิบสิบ
สิบสิบถาดจัดมา
ฮะ
ที่หนึ่งหกร้อยกรัม
หกร้อยกรัมหก
สิบกินสองคน
เออสบาย
เนี่ยมึงมึงเก้า
เมื่อเดี๋ยวอันนี้หน้าแรก
อืม
มึงยังไม่เปิดไปถึงหน้าหลังเลยนะ
เอาแกะแกะหนึ่งนะแกะหนึ่งพอแล้วเดี๋ยวเก็บท้องกินของหวานหวานทีหลัง
แกะ
นับไม่ถ้วนแล้วค่ะตอนนี้
ซอสคาเฟ่เดอะปารีสแล้วก็มีซอสทรัฟเฟิล
อ๋อพี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอเคจัด
โคตรน่ากิน
ไอ้นี่คือหกหกโลนะ
ไม่ไรหรอก
มึงสั่งไปสิบนะ
ก็หกโล
แต่ว่าถ้าไม่หมดเขาปรับตาม <laughs> ปรับตามราคาเลยนะ
เคยที่ไหนไม่หมด เออมีแต่ไม่พอ
อ๋อ ต้องต่อโต๊ะละอันนี้น่าจะต้องต่อโต๊ะ
โอ้ยยาวเลยโอเค
อันนี้คือเมนูของเรานะผมมันจะกลับหัวนะเพราะว่ากลัวบินขาดบินสูงหนึ่งเมตรแต่ว่าอันเนี้ยจริงๆมันเยอะกว่านี้เพราะว่าในแต่ละอันอ่ะสมมุติว่าเราเราสั่งสองอ่ะเขาจะติ๊กมาในใบเดียวถ้าเกิดว่ามันแยกเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะแต่นี่คือมันจะยาวมากประมาณเมตรแปดสิบ
แมงซ่อน
แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะส่งไปให้พ่อครัวนะครับผมอ่ะพี่หลัง
พ่อครัวครับ
อ่ะคุณลองอ่านดูมีอะไรบ้างอ่ะคุณลองอ่านดู
ใช้ลิ้นแตกเลยสัส
คุณลองอ่านให้หน่อย
โอ้ beef tartare มีซุป ซุปเห็ดซุป
ทาท่าหนึ่งซุปเห็ดสองซุปกุ้งสอง beef คัตสึหนึ่งข้าวผัดมันเนื้อแฟรงค์ medium rare สองคาโบหนึ่งโอเตทัฟเฟิลหนึ่งโชยุพาสต้าหนึ่งคานิมิโซะหนึ่งแล้วก็พาสต้าเห็ดหนึ่ง
สเต็กเป็ดเธอสิบ
จริงเหรอ จริงเหรอ
เออ
ถ้าคุณรับไอ้แนทได้ สบาย
มึงรับทุกคนได้บนโลกนี้
รับทุกคนได้หมดเลย
ผมรับปุ๊บพรุ่งนี้ผมขอลา
อันนี้คืออะไรครับเนี่ยคุณมาแนะนำว่าส่วนต่างๆว่ามีอะไรบ้างครับวันนี้
เอามาให้ดูเฉยๆว่ามันเยอะแค่ไหนที่พวกคุณพวกคุณสั่งกัน
อันนี้เหรอ
ใช่เกือบสิบโล
เดี๋ยวผมพูดก่อน ผมไม่ได้สั่งเฮียอะไรเลย อันนี้คือไอ้แนทเป็นคนสั่ง
สิบสิบ
แนะนำว่าค่อยๆสั่งเพราะว่าถ้าเกิดกินไม่หมดอ่ะปรับ
มันเยอะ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 แต่ละจานมันเยอะ
ถ้าไม่หมดเขาปรับตามราคาเมนูจริงๆแต่ว่าอันนี้คือแบบว่า
ใช่ใช่
professional มาเองครึ่งไอแนทไม่ใช่ผม และอันนี้คือไอแนทสั่งไม่ใช่กู คือผมมาช่วยมันกินแล้วกันนะ
อ่า
อันนี้เท่าไหร่นะหนึ่งหก
หนึ่งหกเก้าศูนย์
อ่าถ้ามาสองคนแถมโทมาฮอคหนึ่งชิ้น
โทมาฮอคหนึ่งชิ้นครับผม เอาไปเลยตัวนี้ diet มาแล้วสามสิบวันนะฮะเพิ่ง trimming เมื่อเช้านี้นะครับผม
อ่าแนท
โอ้ยเหี้ย
อันนี้เขาเอามาให้ดูก่อนว่าอันนี้คือ
ให้มาดูของสดก่อนย่างก่อนว่ามันจะประมาณนี้
ไม่ไม่แนท แนทอย่าไปหยองเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
แค่นี้เอง
พอมันสุกแล้วมันหด
มันหดมันเยอะ
อ๋อ
นิดเดียว นิดเดียว
อย่าไปหยอง
อย่าไปหยอง จ่ายเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทต่อคนแดกได้หมดนี่เลยครับผม
โคตรเยอะ
วันนี้คือจัดเต็มระบบชุดใหญ่ไฟกระพริบแต่นี่ก็คือที่เนี้ยสั่งก็คือเกือบ สองหมื่น แล้วนะ
ใช่
อันนี้สิบมันจานละ
ก็ platter สิบจานก็หมื่นเก้าพันเก้าร้อยแล้วสิบถาดเพราะมันถาดละพันเก้าไงปกติพันเก้ากับหกร้อยกรัม
อันนี้คือสั่งเผื่อจ่ายเลยป่ะแนท
เออเพื่อปรับ
เผื่อปรับ
<laughs>
มามามาครับถ้ามาสองคนนะครับผมจะได้ตัวโทโมฮอคที่เป็นไดเอทด้วยสี่สิบห้าวัน
ใช่ครับ
โอ้โหชิ้นโคตรใหญ่อ่ะ โอ้ยมันหนามากเนี่ยใหญ่มากชิ้นใหญ่แล้วดูชิ้น
อร่อย
โอ้ยใหญ่จริงแต่
อืม
หมดสิบจานนี่กามปูดไอสัตว์ดูทรงแล้ว
โคตรหอมเลย
โทโมฮอคจริงๆ สี่พัน นี่คือก็คุ้มแล้วนะมาสองคนนะ
ปกติชิ้นหนึ่งมันโลนึงไงโลนึงก็ปกติผมขายโลสามพันเก้า
อืม
สามพันเก้าสำหรับเนื้อละเอียดก็ไม่ได้ถือว่าแพงนะจริงๆแล้วราคาผมร้านผมว่าค่อนข้างไม่ได้สูงอยู่แล้วแต่ว่าคือพอมาอยู่ในบุฟเฟ่ต์คุณมาสองคนคุณได้ชิ้นนี้ไปก็เกินราคาโทมาฮอคแล้ว
อ๋อ
โคตรอร่อยโคตรอร่อย
แล้วคือเราไม่ได้แบบไม่ได้แอปว่าบ่มนะคือบ่มจริงๆคือ
กินครับ
แอร์ร้อนหรือมาร์คปาดเหงื่อไหมวะ
เออร้อนเดี๋ยวกูเครียดไว้ <laughs> กูแยกไม่ออกกันตอนนี้
ตัวต่อไปเรากินอะไรต่อเนี่ย โคตรอร่อย ไหนต่ออ่ะ
เอาอย่างปะ
เฮียหมดแล้ว เฮียบอกไม่ไม่ต้องใส่ผักมานะไอ้สัส <laughs> เดี๋ยวต้อง
อันนี้ซอสอะไรอ่ะพี่
red wine ครับจอกเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง
โอ้เรดไวน์
มันจะมีพวกที่บอกว่าชอบบอกเฮ้ยโอ้โหแม่งกินแบบนี้ต้องจิ้มแบบนี้บอกเฮียไม่เกี่ยวไอ้สัตว์ตังกูไม่ได้ตังมึงไง
คุณว่าแกะเป็นไง
นุ่มดีนะแต่ผมอ่ะจะชอบเนื้อมากกว่า
ชอบเนื้อมากกว่านะ
แต่ว่าแกะมันน่าจะต้นทุนสูงกว่าเนื้อป่ะจริงๆแล้ว
แพงกว่าครับแกแพงกว่าเยอะ
เฮ้ย potato wedge ก็อร่อย
โอ้โหนี่โคตรอย่างหนัก
แต่ผมเคลียร์
นี่
หนัก
แกะให้
ไม่ได้หนักเนื้อหนักหนักหนักกระทะ
นี่แหละ หนัก หนัก หนักขาดเขา
ผมชอบกินแกะผมเคลียร์แกะก่อน
โอ้ยอันนี้คือ
ตัวนี้เป็นสเต็ก
มี
platter นะฮะจะรวมเนื้อสี่ส่วนสำหรับคนที่ต้องการที่จะมากินแต่ยังไม่รู้ว่าชอบเนื้อส่วนไหนก็ให้สั่งตัวนี้มาลองดูก่อน
เนื้อสี่แบบ อ่า
ถ้าสมมติว่า เรายังไม่เคยกินเนื้อลองชิมดูก่อน
อืม
อืม
เขาไม่ได้จัดมาเป็น portion แบบเยอะมากสมมุติ
อยากได้ตัวไหน
อืม
ว่ามึงกินตัวที่มึงชอบใช่ป่ะมึงจะสั่งเพิ่มเงี้ยมึงก็ค่อยไปเลือกตัวนั้นมาสั่งได้
อืม
แต่ไอ้ที่มึงสั่งแบบเนี้ย ไม่ควร
ไม่ควร
ไม่ควรไม่ควร
เฮ้ยแต่ผมชิมแล้วนี่ผมชอบส่วนนี้นะครับคุณผู้ชม
กระเทียมกองเฟย
โอ้โห
หยอกเล่น อืมหรอ รถพยาบาลมาเฮีย เขามารับใครอ่ะ
ไม่มึงก็กูเนี่ย ไม่เอา
คือมันอร่อยหมดอ่ะ
ตัวนี้มันเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเป็น secondary cut แต่ว่ารสชาติมันอร่อยไม่แพ้สันนอกเลย
อร่อยทุกตัว
นั่น
อร่อยอร่อย
<laughs> หิว
นานๆที
หิวพอดีด้วย
นานๆทีได้มากินเนื้อ อืม ข้าวผัดมันเนื้อ
อันนี้เป็นหอยโฮตาเตะเกรดซาชิมินะตัวนี้รสชาติแบบว่า หวาน จัด
อ่ะเฮียข้าวผัดมันเนื้อคนละจานครับ
ก็เนื้อที่อร่อยนะ
ฟินเฮ้ยคือว่าเสิร์ฟที่เขาเสิร์ฟมาผมว่ามัน มันใหญ่กว่าในรูปอีก จริง
portion เราใหญ่ portion เราใหญ่ต้องยอมรับว่า
จริง
คือคือต้องบอกว่ามันเสิร์ฟไซส์เดียวกับ à la carte เลยและ à la carte เนี่ยผมอยากให้ลูกค้าอิ่มคือหมายถึงว่ามากินแล้วแม่งต้องอร่อยแล้วก็ต้องอิ่มด้วยไม่ใช่แบบคือเราไม่ชอบการเสิร์ฟอาหารแบบจานเล็กๆแบบ
อืม ครับ
มากระหยุมกระหยิมมันไม่ชอบแบบนั้นเราชอบแบบว่าเออมาแม่งแดก
อืม
ยังไม่ได้ต้องเป็นแบบว่าไม่คุย
กินสองจานจุกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบนี้มากกว่า ตัวนี้แฟงแฟงเหมือนกัน
ยังไม่
กินด้วยกันไหมพี่
ชวนล่าสุดชวนกินแล้วไปเอาเอาซ่อมมาเอาช้อนส้อมมาก็ได้ดีกว่าซ่อมไปช้อนนึง
อยากแบ่งปันความอร่อย
อืม
เกมครับ
ปึ๊บแล้วก็
ให้มันทะลุทะลุไปที่เส้นด้วยครับ
ปั๊บ ครับ
มาแบบนี้
อืม อ่ะตักเข้าปากเลย
มับ
โอ้ย แบบนี้นะเฮียเวลากินนะ
เหรอ
โอ้โห เมา อ้าวไปอย่างนั้น
พาสต้าเป็นคานิมิโซะครับเป็นมันปู
โคตรน่ากินปูนิ่มทอด
มา เรากินพาสต้าแล้วก็เหมือนจิ้มเนื้อกินไปด้วยมันจะเข้าไหมต้องกินเป็นอย่างๆนะ
กิน ซุปเหรอซุปเหรอ
ทรัฟเฟิลกับ
อะไรอ่ะโอ้โหน่ากินโคตรน่ากิน
อืม อันนี้มันแบบว่า
อืมอร่อยมาก อ่าให้
อืม
ลองซี่โครงครับเอามาชุบแป้งทอดทอดกรอบเป็นคัตสึกินกับน้ำจิ้มแจ่ว
โอ้
เป็นไงบ้าง
เหนียวเหนียว น้ำมันพอดีคำกินง่ายอร่อย
แต่ตอนนี้กูปวดกรามมากเลย
เราเป็นนักกินทำไมชอบบ่นปวดกรามวะ
กูนักกล้าม
อ๋อ
นักกล้าม อันนี้คือส่วนไหนอ่ะพี่มาร์ค
พี่คันย่าครับ
เหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
เหมือนกันหมดเลยครับแต่แค่เปลี่ยนซอส
อันนี้คือซอสอะไรอะสีแดง
เออเป็นคาเฟ่เดอะปารีสครับ
เปลี่ยนใจไหม
ซอสมันก็จะเป็นชีสสามตัวมีพาร์เมซานเชดดาร์แล้วก็มอสซาเรลล่ายืดๆนิดนึง
เออ อร่อยอร่อยอร่อย
โอ้อร่อย โอ้โห
มา ไอ้ดีมาเก็บเข้าไป
ทำไมข้างล่างมันร้อนวะ
อะไรนะตรงกลางก็เทียน
ข้างกลางมันร้อนวะ
ก็เทียนมันอยู่ตรงกลาง
เฮ้ย ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
ซุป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 กุ้งซุปกุ้ง
อืม
มันน่าจะเป็นเปลือกกุ้งแหละจริงๆแล้วเขาเอาเปลือกกุ้งมาทำเป็นซุปมาเคี่ยวให้มันแบบ concentrate ขึ้นแล้วก็ปรับปรุงเป็นซุปอีกทีนึงเพราะจริงๆความหอมของกุ้งมาจากเปลือก
โอ้ยน็อต น็อตนี่ของดีมึงเลยมึงชอบกุ้งจริงถ้ากุ้งแท้มันต้องคัน
ถ้าจริงก็ให้น็อต มา
แดกทีตาบวมเลย ซดเป็นซุปก๋วยเตี๋ยวเลย
เรื่องจริง
อืม อันนี้เหรอกุ้งประมาณแบบหนึ่งล้านตัวอยู่ในนี้
เอามาเคี่ยวเป็นซุปอีกทีนึง
กินอันเนี้ย
อันนี้เป็นลิ้นวัว
อูลิ้นเหรอ
เออแต่ลิ้นที่เนี่ยมันอร่อยนะคือมันจะเหมือนเราไม่ได้กินลิ้นเลยมันจะแบบกรุบๆจุกกับวัวเลย
เหมือนแลกลิ้นกับวัว ไอ้เหี้ยโคตรฟิน
กูทำหน้าไม่ถูกเลย
โอ้ย
นี่สั่งลิ้นไปด้วยเหรอ แต่เด้อไอตัวลิ้นวัวก็เป็นตัวที่ น่าจะคนน่าจะชอบเยอะ
ชอบมาก มันเดี๋ยวเขาเรียกว่าเป็นเป็นผังผืดแล้วก็เราต้องมาปอกเอาแต่ข้างในออกมา
โอ้โหเนี่ย
แล้วตรงนี้ก็เป็นแค่โคนอย่างเดียวนะคือเราไม่สามารถเอาปลายมาทำให้เป็นอย่างนี้ได้เพราะมันเหนียวมากปลายลิ้นมันจะเหนียวมาก
เราใช้งานเยอะ
ใช่เพราะมัน
เพราะแบบมันอยู่ปลายไงเออ
อ๋อ
ใช้ดูดนมแบบดูดนมแม่ตอนเด็กอะไรเงี้ย
อืม ใช้เรียย่า
อ้าว
คนที่ชอบกุ้งน่าจะแบบชอบเลยอ่ะเพราะว่ามัน
ได้เพราะ
อืม
มันเข้มข้นแบบเป็นเข้มข้นมากๆผมชอบทัฟเฟิล
มันเข้มข้น เป็นบาร์บีคิวซี่โครงวัว
อุ้ย
เอาเลยเอานี้ออกเลยไหมใส่ขนมปังนิดเดียว
อันนี้
มึงเจาะไข่แดงอย่างงี้เหรอ
แต่ปกติใช้ลิ้นไง
อ่า
อืม
อันนี้ของคุณ
ห่วย ดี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 ๆไม่เคยมี
จุกๆอย่างนี้แล้วเรากินน่ะ
เหมือนกับปลาทำดี
จริงเหรอ
มากฝัง แล้วถ้าเกิดว่าใครแบบกินพวกนี้แล้วเลี่ยนใช่ไหมเขามีแบบ pickle ให้เป็นแตงกวาดองเอาไปแก้เลี่ยนอีก
ใช่
อืม
ที่โครงวัว
ใช่ครับ
อุ้ย อืมเฮ้ยเหี้ยโคตรนุ่ม
นุ่มไหม นุ่มไหม
เออ
ตรงเนี้ยโซนแบบวิวดีนะหันมาทางนี้ปุ๊บท้อเลยไอ้เหี้ย
โอ้
หันมาทางนี้ปุ๊บท้อเลยอ่ะอร่อยเลย
เข้มข้นขึ้นใช่ไหม
เข้มข้นขึ้น
เวลาคุณบอกผมก็ปรับเลย
ไอ้เหี้ยมึงใส่เกรวี่เหรอ
ทำไมอ่ะผมกินหมด
เพราะซอสมันราดมาแล้วมันคนละอัน
เอ้า เนี่ยอย่างนี้ผมยังกินได้เลย
อืม
ผมชอบ
มีโบกด้วยมีโบกด้วย
นี่ซอสทัฟเฟิลป่ะ
ใช่ครับ
งั้นผมผมขอชิมชิ้นหนึ่งแล้วกัน
อ่า
ผมขอชิมชิ้นหนึ่งนะ
ผมกินเอง
คือบางคนอ่ะถ้าเวลากินพวกพาสต้าที่เป็นซอสครีมเลี่ยนๆหรือว่าอะไรเงี้ยมันอร่อยนะแต่คนที่แบบเริ่มกินพวกครีมครีมก่อนมันจะเลี่ยนก่อนแต่ว่าถ้าเป็นแบบแนทแล้วเงี้ยคือความเลี่ยนทำอะไรมันไม่ได้ น้องกูหายไปไหน
ไม่รู้มึงกินมาแล้วหรือเปล่า
กินเหี้ย
แต่ถ้าแบบว่า เรา
แล้วคุณไม่ทำซอสแบบเททัฟเฟิลอย่างงี้มาอีกอันหนึ่งแบบ
เอาซอสทัฟเฟิลใช่ป่ะ
ถ้ามีตอนเงี้ยแล้วมีเนื้ออย่างเงี้ยโอ้สบาย
ประตูลิ้นวัว
ประตู ลิ้นวัว
อืม
นุ่มมาก
มา
เอามาไม่โอ้ยยงหัวนุ่มมาก
โบด้วยฮะโบนะ
น่ากินมากเลย
กับมันบดปะเนี่ยพี่ใช่ปะ
ใช่ครับ
อร่อยไหม
นุ่มจริงนุ่มจริงไม่เหมือน
แทบจะไม่เหมือนกับเป็นไม่มี texture ใช่มันจะไม่เหมือนลิ้นแล้วมันจะนุ่ม
ไม่เหมือนลิ้นเลย ใช่พี่
เขาใช้ไฟตุ๋นอ่อนๆนานๆอะไรอย่างเงี้ย
ผมเอาโค้กมีน้ำตาลนะ
เอ้ย อ้วน
ไม่เป็นไร
เอาสลับผมไหม
ปักตะกร้าไหมล่ะ
อันนี้บลูชีสดีกว่า
อ่า
อันนี้บูชิใช่ครับ
คือมึงเคยกินบลูชีสป่ะ
ไม่เคยมั้งไม่
ลองคลุกดูให้ด้วย
ไอ้ไอ้อย่างเงี้ยอย่างงี้คือเป็นบลูชีสที่แบบโรยมา
บูชิ เราทำเป็นช้างๆแล้วก็โรยมาไม่ได้เยอะ
เอามึงลองกินดูเด็ถ้ากินเปล่าๆดูลองกินดูก่อน มึงลองดู
เออ
ถ้ากินเปล่าๆมันจะแรงเกิน
กูกินมันเหมือน
บลูชีสเขาไปวางไว้เฉยๆให้หนอนแม่งไชหนอนแม่งขึ้นให้มันหนอนมันแดกอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ตั้งให้ลาขึ้นเฉย
จริงเหรอ อ๋อ
ไอ้ที่มันหนอนขึ้นนั่นคือบูตัวไหนวะ
อันนั้นคืออีกตัวหนึ่งมันมีชีสอีกตัวหนึ่งที่เป็นที่เป็นตั้งให้หนอนขึ้นแล้วไม่ค่อยกินกัน
จริงเหรอมันมีแบบนั้นด้วยเหรอพี่
อืม
คือหนอนแม่งชัยกันจนแบบคุนไปหมดแล้ว
ฮะ
แล้วคือมึงกินหลังจากหนอนอ่ะ
จริง
แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวนี้มันจะเป็นลาสีฟ้าซึ่งเป็นลาที่กินได้
อืม
โอ้เสิร์ฟให้เลย
คือ ไม่ต้องว่างอ่ะ
เนี่ยวันนี้นั่งไปเถอะ ว่างถึงนู่นน่ะสามสี่ทุ่มนู่นแหละได้หมดยังไงก็หมด
สามสองหนึ่ง
อืม เอาปะ
มันไม่เล่นด้วยเลย
เออ
มันไม่สนใจเลย
มา ไม่ใช่เวลาเล่นแล้วดูนี่ ดูนี่
ไม่ มา ไม่ใช่เวลาเล่นนี่คือเวลาเอาจริง
คุณต้อง คุณต้องเอาจริงแล้ว
อืม
เออ
เดี๋ยวไม่หมด
มันเป็นเวลาเอาตัวรอดนะ ไม่ได้ว่าเอาจริง อันนี้เหมือนกินหนีตายอีกแล้ว
อืม ทุกอย่างเลยครบๆแล้วก็ชีสเค้กห้า ชีสเค้กห้าห้าสองสอง
ห้าสองสอง
อย่าไปท้อ ไม่คันละ
ฮะ
รถไม่คันละ
เอาวนมาอีกรอบดูอาการไง
อืม วนดูอาการยังไหวอยู่ใช่ไหม
อ่า
อันนี้อะไรอ่ะ สีเขียว
อืมพาสโต้ อร่อย
นึกว่าเป็นที่แรกนึกว่าเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
คุณไม่กินใช่ไหมผมกินให้
เอาไปไป
ผมกินให้
ไม่ผมจะกินเนื้อไง
เออนั่นน่ะที่ผมต้องการเดี๋ยวผมกินให้
โอ้โห จริงเหรอ
เหมือนกันทุกจานเนี้ย
ไม่ผมมองอยู่ว่า
ไม่ต้องเลือก
พี่ก็ใส่เยอะไปพี่
นะครับมา
เยอะจริงเนี่ย พี่ช่วยพี่ช่วยแล้ว
ผมช่วยมา จะช่วยได้สักเท่าไหร่วะเนี่ย
มาร์คเราร่วมหัวจมท้ายด้วยกันแล้วนะ
พี่กินของพวกผม
ท้ายหมดมึงโดนปรับนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าผมเป็นเจ้าของร้าน
อืม
เดี๋ยวถ้าผมไม่หมดผมเวฟของตัวเองมา เอาของคุณสองคนจ่ายมา
ดีนะ
เอามาชั่งไหม
มีใครอยากได้ทอชไหม
พอช
เอาวิน่านั้นมันกินช้าเพราะมันเย็นนี่เอง
ใช่
เฮ้ย เขาเรียกว่าแบบนี้ว่าโอมากาเสะหรือ chef's table นะ
นี่อาจจะเป็น
อันนี้ chef chef's table ของจริง
โอมากระเสือก
อันนี้ก็หนึ่งพอชั่นที่แบบว่าเยอะมาก ต้องหั่นแล้วคลุกใส่ลงไปในนี้โอ้
อ๋อนี่ไง
อะไรนะครับ
เขาทอดแล้วมันอร่อยขึ้นไง
อ๋อแล้วกินง่ายขึ้นไหม
ใช่
เยอะสลัด
หอมจัด
กี่เรื่องวะ
เครื่องติดแล้วสินะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่เครื่องติดแล้วนะ
เครื่องติดแล้วใช่ไหม
คุณอย่าคิดว่าการกินจุแล้วมันจะไม่อิ่มมันจะสบายนี่คือเบื้องหลังเฉพาะเนื้อประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยใช่ป่ะสิบเสิร์ฟนี่คือมีเจ็ดโลแล้วนะแล้วมีพาสต้าที่แบบโอ้ยเหี้ยหกจานลิ้นวัวสตูมีโทมาฮอคมีแบบ
ประมาณยี่สิบยี่สิบโล
คือมันเป็นเนื้อ
เออคือเนื้อ
น้ำหนักเนื้อเนี่ยคือแบบ เอาเรื่อง
อะไร
นั่งตัด
ไม่เดี๋ยวผมกินทีเดียวไง
แต่แต่โอเคแต่กินเยอะไงโอเค
เออ
เขาเรียกว่าดึงเชง
อ่า
มากินอย่างนั้นอ่ะต้องดึงเชงต้องรู้วิธี มึงยังกินไม่หมดอีกเหรอ
ตัดด้วยกัน
จัดเหมือนกัน
ตัดด้วยกัน
เฮียหมดแล้วหนึ่งถาดอ่ะคุณผู้ชม
ไอ้เหี้ย
สุดยอด
เฮ้ย เอาเรื่องอ่ะ
ไหนบอกหมดอะไรอยู่ในจานอยู่เนี่ยแหละยังไม่ยังไม่ได้กินเหี้ยอะไรเลย น้ำปกมัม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 กู๊ดบอย
อ่า
โอ้ยที่เนื้อเหนียววะ
ไอ้เหี้ย
ไม่พอพอแบบเริ่มเริ่มแบบเริ่มอิ่มแล้วก็แบบหาเรื่อง
เริ่มเบมร้านแล้ว
เตรียมร้านแล้ว
อ๋อ ต้องฝา
ดุดันไม่เกรงใจใคร
นี่หมดอีกแล้ว
อืม
ที่จานออกได้เท่
แต่มาจะหมดแล้ว
มา
อันเนี้ยจะหมดแล้วไม่จะหมดแล้วน้ำเก่งมาก
ช่วยช่วยต่อมา
อิ่ม เฮ้ย
อิ่มแล้วเฮียโคตรเยอะเลยว่ะ
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ
ลองรอยละ
อืม
อืม
เฮ้ยมามาของหวานของหวานมา
ผมวางแล้ว
อ่ะ
โอ้ย
โห
อืมโคตรน่ากิน อุ้ย
อันนี้พาสต้า
แป๊บนึง ของหวานมาแบบนี้ รออะไรอ่ะวัยรุ่น
เคลียร์เคลียร์ด่วน
อ้าว
เอ้า
เดี๋ยวดู
โอ้โห ของหวานโคตรน่ากินเนี่ย
มึงยกจานนี้ออกเลยเหรอ
เอาเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนเอาไว้
เอาไว้ก่อนเอาไว้ห่อกลับ
เดี๋ยวฮะ
เอาไว้ห่อกลับ
จานเท่าไหร่นะ
หกกับเหรอ
จานละพันเก้า
พันเก้าเก้าสิบพานาคอตต้าอันนี้จะไม่รวมอยู่ในบุฟเฟ่
ไม่ได้รวมไม่ได้รวมในบุฟเฟ่
อันนี้คือเราสั่งมากินต่างหาก
ในบุฟเฟ่จะมีไอติมจะมีไอติมให้ใช่ครับ
อ๋อบุฟเฟ่เป็นไอติม แต่สามารถสั่งมากินแยกได้
ได้
โอ้ยโคตรน่ากินน่ะ
คือที่ไม่ได้อยู่ในบุฟเฟ่มันใช้เวลาทำค่อนข้างนานก็เลยเอาออกก่อน
อืมไอ ขนมหวานอะทำไมต้องใส่ไอเขียวๆนี่มาด้วยครับ
ตกแต่งหน้าตาเฉยใบมิ้นท์ใบมิ้นท์
มันเข้ากันปะ
มันไม่ได้เข้าในรสชาติแต่ว่ามันทำให้ดูสวยขึ้น
เอาของหวานทั้งหมดแล้วเลยฮะ คุณไม่ทันผมแล้ว
ของหวานกูก็กินไม่ทันมันอ่ะ
อืม
อืม
โอ้ยคำเดียว
เนี่ยของโคตรดี ผมว่ามันไม่พอ
ให้ลดให้เหลือสี่จานพอ
อ่ะร้อยเหลือสี่จานพอเอาให้เฮียจะได้แบบ
ไม่หนักไม่หนักไม่หนักเฮียเกิน่ไป
อา สี่จานก
ประมาณแปดพันเจ็ดพันกว่า
็ แปดพัน โอเค
ก็เดี๋ยวไปดูบินไหมล่ะต้องต้องรอดูบิน
น้องดูบินน้องดูบินว่าวันนี้ที่เราสั่งหมดกี่บาท
เอาบินมาดูไหมอุ้ยมาแล้วเฮียมาแล้ว
โอ้ยมาแล้วเบนโอ้โห
มาแล้ว
คนคุณลุก
เท่าไหร่วะ วันนี้ที่เรากินไปคือ สี่หมื่นสามพันสี่สิบเจ็ด บาท เอาอีกแล้วพอของหวานจะมาพวกมึงส่งคืนอีกแล้ว
มาแล้วผมโอ้โห
อุ้ยโอ้นี่สวย โอเคนะผมถ้าใครอยากจะกินบุฟเฟ่แบบที่เรากินนะหนึ่งหกเก้าศูนย์กินได้ไม่อั้นเลยแบบที่เรากินจริงๆเมนูมีเยอะกว่านี้อีกนะ
ใช่
ก็จองผ่านแอปอ่า Hungry Hub นะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงคำอธิบายของคลิปนะเข้าไปกดลิงก์ก่อนอันเนี้ยมากินบุฟเฟ่ไม่รับ
ครับผม
walk in นะ
ไม่รับ walk in ครับ
ต้องจองต้องจองผ่านตัวลิงก์นะครับผมแต่ว่าคุ้มมากกับ
ใช่
Gentle Butcher นะผมอยู่โคนอสชั้น G เปิด
อาคารโคนอสสาทรนะครับ
อ่าหยุดทุกวันจันทร์นะครับผม ผมเมื่อกี้ไม่กินเนื้ออย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
นะฝากติดตามช่องจาน Nat vs Food ด้วยนะครับผม
ขอบคุณ
อ่าเดี๋ยวไว้เทปหน้าไปกินอะไรฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ